ถังเบียร์ไปอยู่กับบีม ถังเบียร์ไปอยู่กับบีม ผู้หญิงใครที่ถูกดันดันถอยหลังเยอะมากเยอะกว่าเยอะกว่า เยอะกว่าที่ไปดันเขายกมือขึ้น
เจอเบลก็แพ้
ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอหงหยกเปล่า หงหยกนะหงหยกไปคู่กับเนเน่
โอ้โหไอ้แน่
ผู้ชายอ่ะเมื่อกี้ใครที่โดนอีกฝั่งหนึ่งดันไปติดขอบเลย เหินฟ้ากับเหินฟ้ากับ ครูว่าจริงๆเอกับเบนก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่แล้วคราวนี้ เอกับถังได้ได้ดันกันยัง เอกับถัง เอ่อ เทนกับ ตอง เบนกับเทม เต้ยเดี๋ยวนะ
รถถังและบิ๊กฟุต
เต้ยกับมุก